มาดูกันว่ารสชาติจะเป็นยังไงเพราะว่ามันเป็นสมุนไพรไง
อืม มันเฉาก๊วยเออกินเลย
เฮ้ยเฉาก๊วยเป็นได้แล้วอ่ะ
อืม
ร้านที่เออเดี๋ยวร้านนี้ชื่ออะไรนะ
เออ
เราซื้อร้านขนมปังเจ้าอร่อยเด็ด เยาวราชจริงๆทุกคนน่าจะรู้นะเพราะว่ามันดังมากนะคะ อันนี้ก็เป็นรสเนยนมกับรสนมเป็นรสที่เนยน้ำตาล
เนยน้ำ
เนยน้ำตาลเป็นรสที่พวกเราชอบที่สุดแล้วสองรสนะคะ
ไส้ทะลักเลยอ่ะ
ใช่ อันนี้รสเนยน้ำตาล กัดเลย กรอบ อร่อยมาก
จิ้มนมจิ้มนม
มันกรอบมากอ่ะ
จิ้มนม
อันนี้เป็นเทคนิคพิเศษนะคะให้เอานี้ไปจิ้มนม ลองดูจะเป็นไง อืม เอามาผสมกันนะคะทุกคนอร่อยมากๆว่าไส้อันนี้มันเยอะอยู่แล้ว ตอนนี้ก็ลองกินไปแล้วแต่ว่าเราจะลองเอากลับไปที่บ้านนะคะไปลองดูว่าถ้ากลับไปบ้านแล้วมันยังจะแบบกรอบอยู่ไหมเพราะว่าตอนที่กินตอนนี้คือกรอบมากข้างนอกแล้วข้างในคือนุ่มมาก แล้วก็มีไส้แบบ อะไรอะไร เดี๋ยวไปลองดูที่บ้านนะคะ ตอนนี้อยู่กันที่ร้าน ร้านกี่ เหรอร้านที่เท่าไหร่วะ
ร้านที่ห้า
ร้านที่
ห้าแล้ว
ร้านที่ห้าแล้ว ร้านที่ห้าหรือร้านที่สี่เนี่ยแหละค่ะ
<laughs> โอเค
<laughs> ก็คือ
ไม่ต้องบอกจำนวนหรอก
ไม่ใช่น้ำเต้าทองอันนี้เป็น สองพศสองสี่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  สี่สี่สี่ <laughs> ก็อันนี้ซื้อมาเป็นแบบเย็นนะคะ อ่ะลองมาชิมดูอันนี้น่าจะเป็นเก๊กฮวยใช่ไหม
ใช่ประมาณนั้น
ประมาณนั้นประมาณนั้น
คล้ายๆกัน มันเป็นร้านสมุนไพร
เป็น Slurpee แต่มันละลายแล้ว
อืม อร่อยค่ะ มันเป็นสมุนไพรแล้วก็มีประโยชน์ แต่ว่าจริงๆแล้วมันมีอยู่กี่รสนะห้ารส มีเยอะมากเลยนะคะ แต่ว่าที่เราเลือกรสนี้มาเพราะว่าน่าจะเป็น รสที่แบบหวานที่สุดแล้ว <laughs> ที่มันอร่อยที่พอกินได้นะคะ ก็ลองไปดูคลิปนั้นนะคะ ว่าจะรู้ว่าทำไมถึงเลือกอันนี้
อืม
สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> ตอนนี้อยู่ที่เยาวราชนะคะ แล้วก็มาซื้อ อะไรอ่ะ เรียกว่าน้ำสมุนไพร ซื้อมาสองชนิดนะคะสองขวด ของร้านน้ำเต้าทองนะคะสามสิบเก้าบาท เดี๋ยวเรามาลองกันว่ามันเป็นอะไรบ้าง เพราะว่าไม่รู้นะคะว่าข้างในมัน มันคือรสชาติอะไร เพราะว่าคนซื้อมาไม่ยอมบอกนะ ไอ้ลองเลือกสีดำ เพราะว่าสีดำน่าจะดีสุดแล้วของดีๆมันชอบแบบไม่อร่อยมันจะอันนี้จะอร่อย ห้ามอ่านฉลากกิน
อ่า
กินเฉาก๊วยไปได้แล้วอ่ะ
อร่อยไหม
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้นะ
สมุนไพรมันดี
ไปดีกินเข้าไป
มันดีของดี
โอ้ร้อน มันดีปะ
โอ้โห
ร้อนร้อน
อันนี้อร่อย อันนี้อร่อย อันนี้หวานอร่อย
ถ้าคายได้คาย
พี่ไม่ได้แกล้ง
จะบอกว่าคายอ่ะ
หนูเลือกเอง Riah หนูเป็นคนเลือก
ไม่คิดว่าสีดำมันจะดีที่สุดเลยอ่ะ
มันก็ดี